โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในช่อง Playerz อีกเช่นเคยนะวันนี้นะครับเราเนี่ยจะมาเล่นเกม Racing Master นะแต่ว่าวันนี้ไม่มีสอนอะไรนะครับวันนี้จะมาเอ่อรีวิวรถนะครับผมรีวิวรถนะเออเป็นรถฟรีนะรถสายฟรีนะครับสายฟรีนี่ชอบแน่นอนนะครับคันนี้ เอฟ แปด นะคือตอนนี้เนี่ยผมอัพมาที่เอ่อเวลสี่หมดแล้วนะสีม่วง สีทองไม่ไหวนะครับเดี๋ยวไม่มีของนะเออเอาแค่นี้ก่อนของก็จะหมดตัวแล้วนะครับเออ ต้องบอกนะครับว่า stat คันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคนะเพราะว่าทุกอย่างมันสมดุลหมดเลยนะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่เออขับชิลๆนะครับไม่ไม่ได้ซีเรียสมากนะสำหรับผมนะผมว่ามันกลางหมดเลยนะทุกอย่างก็คือคุมรถง่ายนะครับโอเคเลยแล้วก็ drift ก็โอเคเลยนะถ้าแบบว่าปล่อยไหลมันๆนะครับเท่ๆเฟี้ยวๆนะโอเคเลยนะแรงม้าก็ให้มาที่พันสิบนะครับก็ค่อนข้างที่จะน่าเกลียดไหมไม่นะครับก็กลางๆแล้วกันเออทุกอย่างนะ stat โดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับรถสายฟรีนะครับที่แจกในเจ็ดวันนะเจ้าตัว เอฟ แปด คันนี้นะครับสีเหลืองต่อยเลยนะเออ คือเจ้าคันนี้เนี่ยผมได้ลองเอาไปเล่นมาแล้วสีฟ้าเนี่ยใน Rank Racing Master เนี่ยถ้าเราอัพแค่แบบของสีฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นได้นะแต่ว่ามันอาจจะแซงพวกแบบอาคูล่ากับเจ้าตัวไอ้นี่ไม่ได้นะครับ Lamborghini นะแต่ว่าถามว่าสู้ได้ไหมก็สู้ได้นะครับถ้าเป็นพวกโค้งเยอะๆหน่อยนะเพราะว่าอันศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ย สองจุดสี่ วิก็กลางๆแล้วกันไม่ได้ไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วมากครับแต่ถามว่าช้าไหมในโหมด Extreme ก็ค่อนข้างที่จะแพ้ทางพวกเอ่อ Lamborghini นะครับเอ่อพวก Benz นะแล้วก็เอ่อเจ้าตัว Acura นะเออแต่ว่าทางโค้งนี่ก็เยี่ยมเลยนะครับไปเดี๋ยวเราเอาเจ้าคันนี้เนี่ยไปซิ่งกันนะครับใน rank นะเออก็ขอโทษด้วยนะที่แบบว่าลงคลิปช้าหรือก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเพราะว่าหนึ่งเลยคือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเข้าช้าสำหรับผมนะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เน็ตของผมหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะอาจจะเป็นที่เน็ตของผมก็ได้นะเออ ไปครับเดี๋ยวเราเจ้าตัว Ferrari F แปด เราไปเล่นกันนะ ไปครับผมก็ดัน rank เจ้าตัว Ferrari ให้มันขึ้นมาพันกว่าแล้วนะครับให้มันเจอแต่ผู้เล่นตึงๆนะเออพอจะได้ลองลดประสิทธิภาพกันว่ามันเนี่ยสามารถใช้ไต่ rank ในแบบว่าสายฟรีได้ไหมนะเออ
Yeah.
ในช่วงซีซั่นแรกๆก็ได้ดีกว่าอ่ะอีกหนึ่งทางเลือกนะครับถ้าแบบว่าไม่มี FordGT นะใช้คันนี้ไปเล่นได้นะครับมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ ไปครับ ไปครับโอ้โห ลืมกด เอ วาย ซี อีกครั้งนะ เมื่อกี้ล้อฟรีเลย ไปครับ โอ้ความเร็วก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ นะครับ อ่ากลับลำก็ไวนะคันนี้ โอเคเลย โอ้ยชนนิดนึงชิบหายแล้ว ไปครับ ไม่เป็นไรเรายังไหวอยู่ มันจะมีสักคลิปไหมที่กูไม่ชนเนี่ย นะครับ แต่เหมือนเขาจะตีวงกว้างไปนะคัน Lamborghini เนี่ย ทำให้ผมตีตื้นได้นะเออ ไปครับ ค่อยๆสไลด์ไปนะ แล้วก็ เอ ว าย ซี ตัดรอบไปนะครับ โอ้โหเอาเรื่องจัดคันนี้ รถสายฟรีนะครับ ไปนะ เนี่ยครับรถสายฟรีเอาเรื่องนะ มันเล่นได้นะครับ ไปครับแลมโบข้างหลังเราจี้มาติดๆเลยนี่พลาดไม่ได้เลยโอ้โหมาละ ขอใช้สมาธิแป๊บนะครับคนดู ให้คนดูเลยดูเลยนะว่ารถมันดีไหมนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะในสำหรับรถที่แจกฟรีในเซิร์ฟของเอ่อทุกเซิร์ฟนะแต่ในเรื่องของ stat เนี่ย ค่อยว่ากันที่หลังนะครับแต่ละเซิร์ฟนะ โอ้โห drift ง่ายนะครับคันนี้เอาเรื่องนะ ชิดโค้งก็ง่ายนะครับคันนี้เออ นะครับตรงนี้สไลด์ไปนะ อ่าตรงนี้ก็ drift ไปนะครับปกติเลยนะ แล้วก็เบรกนิดนึงนะครับ อ่าตรงนี้เข้านิดนึง เฮ้ยรถสายฟรีมันเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยผมว่ามันใช้แทน FordGT ได้เลยนะครับคันนี้เนี่ยถ้าเราไม่มี FordGT นะ มาครับเราจะมาเข้าเซิร์ฟช้าอีกไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เพราะว่าต้องขอโทษด้วยนะครับมันจะแบบมีบางทีนะเข้าเซิร์ฟช้านะแต่ผมลอง re-router อะไรทุกอย่างแล้วโอเคมาอันนี้เข้าเซิร์ฟไวโอเค เรา challenge เบนซ์ไปนะครับเห็นเขาบอกว่าหายากนะใครจะเอานี่ก็ add มาได้นะครับเจ้าตัวเบนซ์นะไปครับ โอ้แล้วทางนี้เราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะ เพราะว่าทางตรงนะครับ แต่แบบข้างหน้ามัน up สุดป่าวะน่ะ เอาเรื่องจัดเลย นะครับ นะครับโอ้โห เอส วี เจ มันแรงมากเลยว่ะ คนดู นะครับ พยายามชิดไว้นะ นะครับแต่เหมือนเขาจะชนนะ
楽勝ですよね。
อืมเกือบแล้ว โอ้ยล้อฟรีล้อฟรี ไปครับตัดล้อฟรีไป นะครับ นี่ก็ไหลไปเลยนะโอ๊ย โอเค เกือบแล้ว แต่ว่า Lamborghini เขาแรงว่ะ ทางตรงเนี่ยครับเราจะเสียเปรียบนะ นะครับ โหมันคือ Ford จี ที แบบ วี สอง นะครับ ที่แบบว่าลดระดับลงมานะ เอาจริงๆเลยคันนี้ ผมกล้าพูดได้เลย ใช่ครับ มันคือ Ford จี ที ที่ลดระดับลงมานะ เป็นรุ่นน้องของ Ford จี ที ดีกว่า เรียกง่ายๆ คันนี้นะครับ โอ้ย ตรงนี้อีกแล้ว อ่า เกือบสวยแล้ว โอ้โห แมปไม่โหลดด้วย อืม เราก็คว้าที่หนึ่งมาอีกครับ อืม มันก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ คันนี้ แต่ถ้าไม่ชนมันจะโอเคกว่านี้นะครับผม โอ้โห มาอีกแล้วครับ อือหือ Ferrari สี่คันนะ Lamborghini อีกสาม แล้วก็เบนซ์อีกหนึ่งนะ มีแต่ตัวตึงๆนะครับ แรงสูงนี่มีแต่คนนี่เอาสุดยอดเลยนะนี่ มาครับ เราจะมาชนะได้ไหมนะ ในเกมสาม เดี๋ยวเรามาดูกันกับเจ้าตัว Ferrari นะ โหดมากเลยคันนี้ เอาเรื่องจัด มาครับ ผมให้มันเป็นรุ่นน้อง Ford จี ที เลยนะครับคันนี้ เอ้า คันเร่งไม่ออกนะครับ ผมไม่รู้นะเป็นอะไรนะตะกี้นี้ทุกคนดู โอ้แต่ด่านนี้เราค่อนข้างที่จะชิลหรือเปล่าวะ ชิลดิ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ด่านนี้ นะครับ นะครับ ดิฟให้มันชิดๆไว้นะ นะครับ ออกโค้งให้ไวนะครับ แต่เหมือนแลมโบก็จะพลาดไปแล้วนะ ข้างหน้า ข้างหน้าเราเจอกับใคร เอส วี เจ ไปครับ คุมดีๆนะครับ มันจะมีล้อปัดด้วยนะ ตั้งแต่เล่นมานะ ผมลองสังเกตแล้ว นะครับ แมปไม่โหลดว่ะ ทำให้มองยากนิดนึงนะครับ ไปครับ ไปครับ โอ้โห Ford จี ที วี สอง เอาเรื่องนะ คันนี้ แต่ไม่ไหวนะนี่ทางตรงกับ เอส วี เจ นี่ข้างหลังมันตามมาแล้ว โอ้โห เบรกก็ง่ายนะ Ford จี ที นะครับ คันนี้ โอ้โห เดินตามรอย Ford จี ที เลยนะคันนี้ เนี่ยครับ ต้องกะดีๆนะ คุมรถดีๆนะครับ แต่เหมือนเขาจะชนนะข้างหลัง จริงด้วย
ドリフト中はステアリング操作に注意。
ไปครับ
角度がつきすぎたら急いでカウンターを開ける。
อุ้ยคันนี้มันเอาเรื่องจัดจังวะ ดูดิ ชิดในก็ง่ายนะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะอุ้ยแต่เหมือนจะชนไปแล้วดอกหนึ่ง มีฉลับนิดนึงนะ ก็ต้องขออภัยคนดูด้วย
サイドブレーキを引くのよ。
ไปครับ เบรกดีๆนะคันนี้ เพราะว่าบางทีมันจะมีโค้งที่ว่ามันไม่ขึ้นสีแดงนะเราต้องดูดีๆนะครับ โอ้โห เอส วี เจ ยังไม่ไหวกับเรานะเออ เอส วี เจ ยังไม่ไหวกับเรา โอ้โห แล้วเข้าเซิร์ฟมาแบบ กะไม่ถูกอีกแล้วไปครับไม่เป็นไร โหแล้วด่านนี้ เอฟ แปด อย่างเราค่อนข้างที่จะกินนิ่มอยู่นะ ไปครับแต่แมปไม่โหลดทำให้ผมมองไม่เห็นนะ
して追い抜きましょう。
ไปครับ เฮ้ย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 กระตุกกระตุกอ้า แม่งมากระตุกตอนผมดิฟเฉยเลย อะไรเนี่ยชนอีกแล้วเอ้ยอย่าเบียดดิพี่ชาย โอ้โห นี่ถ้าผมไม่กระตุกนะมันน่าจะง่ายชิลกว่านี้นะครับ ไปนะนี่ก็เบรกไปนะครับ แล้วก็ เอ วาย ซี ตัดรอบไปนะ สามารถใช้ เอ วาย ซี แก้อุ๊ยแมปไม่โหลดมองไม่เห็น ไปครับสไลด์ก็ง่ายนะคันนี้ความเร็วไม่ค่อยตกนะครับ แล้วก็ เอ วาย ซี ไปนะ เวลาออกโค้งมานะครับ แต่ เอส วี เจ มันมาแล้วว่าทางตรง
すぐそこです。
ปีศาจทางตรงมาแล้ววะ โอเคครับค่อยๆนะตอนนี้ เราพยายามชิดในที่สุดนะครับ นะครับ ดิฟสวยๆนะเออ เราเล่นมาจนขนาดนี้ละ แล้วก็เข้าดีๆนะครับ ไป
トップに立ちました。この調子です。
โอเค โอ้ เนี่ยครับสามารถใช้แบบเมื่อกี้ได้เลยนะแล้วก็ถ้าจะทำให้ดีกว่านี้ล้ออย่าปัดนะครับตอนสุดท้ายเมื่อกี้นี้
やりましたね。新記録です。
อ่าตรงนี้ก็ค่อยๆนะครับค่อยๆเลี้ยงไปนะ ความเร็วมันจะไม่ตกนะครับนี่เห็นไหม โอ้โห เอส วี เจ ยังตามเราไม่ทันน่ะ พระเจ้า FordGT รุ่นน้องเดินตามรอยพี่โคตรมันนะครับคันนี้เอาเรื่องจัดนะคันนี้เออโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสี่เกมที่เล่นมานะก็เรียวๆสดๆเลยนะไม่มีไต่ตรองพิธีอะไรนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ตราไอเนี้ยผมหมดนะครับคือ ผมเนี่ยได้ทำการลองไปเล่นแล้วนะ แต่ว่าไอ้สองเกมเนี่ยผมเข้าช้านะ มันเข้าช้าแบบว่าจนเขาแซงไปไกลหมดแล้วนะครับทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถเล่นต่อได้นะ ถ้าคนเข้ามาส่องประวัติมาดูได้นะครับ เออ แล้วก็จะมาสรุปเจ้าตัวนี้ให้ฟังนะครับ ความคุ้มค่าของเจ้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ มันเป็นเอ่อ FordGT วี สอง ได้เลยนะ คันนี้มันเป็นรุ่นน้องเรียกง่ายๆว่ารุ่นน้องดีกว่า เพราะว่าใน stat เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ balance หมดเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนะ เพียงแค่ว่ามันค่อนข้างที่จะ drift ง่าย แล้วก็เป็นมิตรต่อผู้เล่นครับคันนี้เออ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยจะมาสอนอะไรเดี๋ยวเราทุกคนรอดูกันนะครับ แล้วก็เออเหลือเจ้า อาร์ เอส เจ็ด นะยังไม่ได้รีวิว ส่วน Civic นี่ก็เอาไว้วันหลังแล้วกันนะครับ เจ้าสองตัวนี้ก็เดี๋ยวจะลองหยิบยกมานะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ เออ มันคุ้มค่าไหมที่จะไปไต่ rank ใน rank สูงๆนะครับ เออ นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เจอกันครับ บ๊ายบาย วู้